ดีจ้ามื้อนี้ขุนหาญชาแนลสิพามาย่างตลาดขุนหาญเด้อจ้า ตลาดแลงหรือตลาดเย็นนะคะ ตามมาเลยจ้า ย่างเข้ามาเลี้ยวซ้าย มาเบิ่งเสื้อผ้าให้นักเรียน โอ้ ในคนเยอะจังน้องโดม คนเยอะคนเยอะ วันสุดท้ายพรุ่งนี้เปิดเทอม มา เลี้ยวซ้ายสิเป็นโซนเสื้อผ้าเด้อจ้า โอ้ คนเยอะมาก ไป ไปข้างหน้า อันนี้คนเยอะ คนหลาย คนหลายจ้าพี่น้อง จ๋า ใช่ค่ะ
โอเคเข้าไปเลยใครใส่
<laughs> ใช่ใช่คนนี้แหละ
คนนี้ใส่
<laughs> เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะ คนสวย จ้า <laughs> ขายของเก่งมาก
อ่าเบอร์สิบใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
เอาอันใหม่ได้ไหม ไม่ไม่หมด
พรุ่งนี้เปิดเทอม นี่ก็เลยคนเยอะ คนหลาย คนหลาย
ไหนดูข้างหลังดิไหนหัน
เอาอย่างบ่จ้า
<laughs> ร้านประจำมาร้านประจำ ร้านเคยซื้อ ร้านนี้แหละไม่ต้องเดินหรอกขี้เกียจเดินแฉะ ต้องถอดรองเท้าบ่จ้านี่ ถอดบ่บ่ต้องถอด
เปื้อนกับสิชูเอา
<laughs>
อาตาอะไร
ตาอะไร
สมอ
เรือใบกับสมอ อันใดสมอสักจักบาทจ๊ะ
เรือใบ สมอสามร้อยกว่า
เรือใบเท่าใด
สองกว่า
สองกว่า
เรือใบ
ถ้ามันเล็กเราก็ต้องซื้อ
ซื้อใหม่
ฟังไม่ทันหรอกใส่เก่าวันเดียว
เออ ปักท่านบ่จ้ะ
ทันทัน
ท่าน
แซงคิว
รอได้
แซงคิวให้
คนหลายเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มื้อสุดท้าย
มือนี้ยังบ่หลายดิ
บ่
มือก่อนนี่หลายแน่
อ๋อ อืม
มื้อนั้นบ่ได้กินข้าวเลย
ขายหมดมือเลยมันบ่จ้ะโอ้
ใส่ถุงเลย
มื้อนี้เพิ่นว่าคนบ่ค่อยหลาย มื้อก่อนหลายจนบ่ได้กินข้าว
หลายมือนั่น
<laughs>
มือเอ็ด
เป็นร้านประจำน้องโดมเขามาซื้อประจำแม่ค้าใจดีพูดดี
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อกำลังมาลองเฮ็ดเลยเดี๋ยวนี้เฮ็ด
อืมอันนี้เพิ่นปักซื้อ เครื่องปักซื้อนักเรียนบ่นี่
แม่นครับ
อืม
ปักหมุดต้นก็ได้
<laughs>